ถึงแล้วครับผม อีกเช่นเคยครับผม โอ้นี่ครับ ไทยแอร์เวย์ มาถึงแล้วครับผม สต็อกโฮล์ม ออกจากเครื่องได้พี่น้อง ออกจากเครื่องแล้ว ก็จะไป เอากระเป๋าครับคราวนี้ ออกจากไหนเนาะบัดนี้ ว่าถ่านเนาะบัดนี้เป็นไงเนาะบัดนี้ โอ้ไปทางนี้ โอ้คุณนะ ขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปเอากระเป๋า ครับผม ถึงออลันดาเป็นที่เรียบร้อย สนามบินก็สิเป็น นี่ครับผม สนามบินออลันดา กรุงสต็อกโฮล์ม อันนี้ ที่ลงมาเมื่อกี้ครับผม ลำเมื่อกี้ บรรยากาศบ่มีแดดด้วยนี่พี่น้อง เมืองสวีเดนนี่ นี่ครับผม เอาบรรยากาศ มาฝากพี่ตอนน้องอีกเช่นเคยครับผม สี่แม่ลูก ขนกระเป๋า สิว่ากระเป๋าปลาแดกบองได้ป่ะนี่ ปลาแดกบอง กับหมูหยอเส้นก๋วยจั๊บ พี่น้องเอ้ย ถ่ายรถไฟอีกแล้วนี่ คุณพี่น้อง ซัดได้เลยพี่น้องบริษัทซัดได้นี่ เครื่องบินภายในประเทศครับผมนี่ ของออลันดา บรรยากาศอึมครึมครับ ไม่มีแดดเลยครับ แต่ก็ยังไม่มีหิมะครับผม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวนะครับพี่น้อง
วันสี่ทุ่มผมนอนหลับ
นี่ครับ โอ้เจ๊คือสิยายผมเสียนเถอะเนาะ ผมจะลอยบ่ เออคือบ่ให้ติ๊ก มันบ่แดดด้วยนี่บ่มีแดดด้วยนี่
ลงวันนั้นลงกรุงเทพแม่ก็ไม่ร้องสักแอะเลย วันลงกรุงเทพแม่ไม่ร้องสักแอะวันไปภูเก็ตแม่ก็ไม่ได้ร้องสักแอะ
อ้าว
ที่แม่ร้องน่ะแม่เห็นหน้าคนที่แม่รัก เหมือนแม่ลงขอนแก่นแม่
ไฟก็ลองนั่นนี่เนาะไฟลองไหม
แม่ก็ร้องคิด
ฮะคิดคิดถึงใครลูก
ไม่ซึ้งหรอกพูดความจริง
คิดถึงย่ากับใครอีก หืม
โอ้ตอนนั้นน่ะพ่อโมโหเลยพ่อเป็นอย่างนั้น
พ่อก็งงเนาะนี่เอาที่แรกคนเยอะๆไม่ร้องเนาะแล้วอยู่กับพี่แฟรงก์ก็ร้องเนาะ
เป็นอย่างนั้นเนี่ย
เฮ้ย
เป็นอย่าง
ไม่ไม่แล้วแล้วเวลาอันอยู่กับกับคนเยอะๆทำไมไม่ร้องต่อหน้าอะไรย่าต่อหน้าพี่เขานิ่มอะไรอย่างงี้นะ
โมโห ไม่รู้ยังไม่ได้หนีไง
โอ้ตอนนี้เสร็จอายอย่างงี้เหรอ
หนีเสร็จก็เสียใจตอนนั้นยังไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่แยแฟงหยิกเหรอ
ได้หนี
หนีเสร็จมันคิดถึง
แฟงหยิกมั่ว
พ่อพ่อไม่เชื่อแม่ว่าเขาจะรีบออกไปเพราะเรา
เสือเป็นที่บ่เสือด้วยดิโอ้ อาที่เรื่องที่เล่าเว้ย
อันแดงกองมันอยู่อัน
เออก็เป็นความเจ้านั่นล่ะ
อยู่ มันอยู่ห่างมันนั่นเห็นบ่
เห็น
ฝุ่นดำๆมองธงไทย
อืม นี่ครับ
อันละกอง
มาเป็นไงล่ะสาวห้องบัดนี้คือมีดิมซิมแต่
เอ๊ะมองเขาเห็น
บ่บ่บ่คืนคืออันอันอันนี้เนาะบ่คืออัน สุวรรณภูมิเนาะ
สุวรรณภูมิกับเงียบปีเนี้ยทุกปีมี
ปกติคนหลายกว่านี้แม่นบ่
แน่นจะมีมอบสีนั่งเนาะแข็งเนาะ
นี่ แซ่แม่สี่
ทุกครั้งที่เราไปอะเนาะ
สี่คนพ่อแม่ลูก บ่แม่นอันสนามบินห้างพี่น้องเอ้ยเมียดมิดดิมซิมพี่น้องบัดนี้
คิดถึง
แล้วกระเป๋าด้วยนี่
หางเดี๋ยวจะออกกดลงคนสุดท้ายหมู่เลยไม่มีคน
เอ้า
พอรู้ไหม
กระเป๋าไปใส่เนาะ
จะรีบไปไหนนะมีตั้งห้าหกชั่วโมง
เออ
ไม่เราลงคนสุดท้ายเพื่อนเพราะเราจะไปเช็คคงเช็คของเราอะไรไง
นั่นแหละ
แล้วเขาก็เลยว่าอยู่ที่นี่เลยเหรอเพราะว่าเขาเห็นเราแบบใจเย็นไม่รีบเร่งไหม
คุณนั้นมาคุยกับแฟรงค์ได้ว่าเป็นไหนครับอะไรอย่างงี้แฟรงค์ว่าโอ้ผมรออีกอะไรอีกเนาะ
เท่าไหร่
ไอ้ผู้ชายไงที่เป็นแอร์น่ะมาถามว่าจะไปไหนครับไอ้
เชื่อไหมเชื่อไหม ผู้ชายคนนั้นคิดว่าใครเป็นพี่เขานะ
เป็นพี่เขา
นี่แหละครับผม บรรยากาศ ที่รอรับกระเป๋าครับผม
ก็เป็นแบบนี้ด้วยกันตลอดนะ
โอ้เปิดประตูให้พ่อนี่
ใช่นั่นแหละเขาเขาตลอดไปอยู่ด้วยกันตลอดแล้ว
เอาบรรยากาศสนามบินสต็อกโฮล์มมาฝากพี่ตอนน้องครับผม ไปไหนนี่ นี่ขึ้นนั่นเหรอ
เอาสอง ข้างล่างลงลิฟต์ก็ได้
ลงลิฟต์เหรอครับ
เขารอเอากระเป๋าอยู่ข้างล่าง
ไป
ไม่อยากหายใจ
ไม่อยากหายใจเลยจะตายวะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่ชอบกิน
ไม่ชอบกลิ่น
อยากอยากได้กินเมืองไทยดีกว่า
หนูกินเมืองไทยอีก
ได้กินแบบ เป็นแบบกาแฟ
อ่ะ
กระเป๋าชั้นไหนล่ะแฟงอ่านดูสิ
มันต้องถามแต่งได้ป่ะเนี่ย
International Ankomst จากแล้วเดี๋ยวมัน ชั้นสามมั้งสองมั้ง
เอาลองกด
ทำไมไม่เราไม่ลงบันไดฮะเข้ามา
เข้าไปแฟะ
เข้ามาแล้วก็ลงไม่อันนี้ก็ขึ้นมาชั้นสองก็ได้
อันตอนนี้อยู่ชั้นอะไรชั้นสี่
อ๋อ แม่คิดว่ามันไม่ชั้นสองก็ชั้นสามนี่แหละ
อ๋อแต่ชั้น
พัก
ไม่ใช่ มันเป็นแค่คนที่ professional ก็ใช่
เอิ้นนะ
ใครเลย ยูทูบเหรอ
มันไฟหลอกไปก่อนแม่
ใช่นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว ก็ต้องรอตรวจตมก่อนแล้วลุง ตรวจตมได้พี่น้องบัด
Ja.
นี่แหละครับพี่น้อง รอตรวจตมสต็อกโฮล์ม คนหลายเลยพี่น้อง อู้คนเพียบเลยครับ โอ้รถรถรถตำรวจอัน เมืองสวีเดนได้นี่พี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับรถตำรวจเมืองสวีเดนสต็อกโฮล์มครับผมพี่น้อง เป็นบรรยากาศในสนามบินได้นี่พี่น้อง ตมเขาเจ้าก็บ่คืนไปเลยครับผม นี่ตมที่สวีเดน นี่ครับตำรวจสวีเดนนะครับนี่
แม่ก็ปวดฉี่พ่ออยู่กับ
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้ นี่ครับผมสีฟ้านี่บ่แม่นนะครับเป็นยามนี่จุดสีอัน สีเทาๆนี่ครับนี่ครับ นี่ครับผมพี่น้อง นี่ทั้งในนี่สี่ห้าคนนี่ตำรวจบ่ได้นี่ ตำรวจสวีเดนครับผมพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากพี่ต้นน้องเหมือนเช่นเคยครับผม เพียง subscribe กดไลค์กดแชร์ก็เป็นกำลังใจให้กับบาวพี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง สุดท้ายขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงพบความสุขครับลำไปแล้วครับพบกันใหม่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับและสวัสดีครับผม